อุ้ย
เดินเต้นกับใครนะ
เราเต้นกับทาเต
เหรอ
ไอเตียหมอตื่น
มันไปไหนอยู่ไหนแล้วเนาะ
มันไปเรียนจุฬาเหมือนกันไม่ใช่เหรอไอไม่เจอมันหรอมันไปเรียนจุฬา
นะมันจบคณะเดียวลบเออมันลบอะ
ใช่มันเรียน
จบปีเดียวกัน
เหรอ
วิทยาศาสตร์จุฬา
จบแต่มันจบเคมีมันจบไปนี่มั้ง
เพิ่มเต้นคู่กับใครวะ เพิ่มไม่ได้เต้น
ไม่รู้
รัชนก
ฮะ
ไม่รู้
รัชนก
ตุ้ยไม่ใช่เหรอ เพิ่มอ่ะ
ใช่ป่ะเพิ่มเต้น
ไม่รู้ อดีต
เพิ่มตุ้ยเป็นไงบ้างอ่ะ
ไม่รู้ มีผัวไปแล้ว
จะหายใจเหรอ
เมื่อก่อนถามเรื่องเพิ่มตุ้ยอะเพิ่มรู้หมด
พอแม่งมีผัวแล้วตอบไม่รู้เลยอ่ะไอ้ทุเรศเชื่อหาย
มันเลิกกันแล้วอ่ะไม่รู้เหรอ
ไม่รู้
มันเป็นพยาบาลอยู่พิษโลกอ่ะที่เพิ่มบอกเราล่าสุดอ่ะ
ไม่รู้ ไม่รู้
เลิกกับใคร อดีตไม่เคยจำ
ตุ้ย
จ้าเพิ่ม
ไม่รู้
เอ้ยอันนี้มันชาไหนเนี่ยรุนแรงอ่ะ
จ้าจ้าจ้า ดูเต้นให้เป็นจ้าจ้าจ้าได้นะ เต้นเป็นจ้าจ้าจ้า
ชารุนแรง
แผ่นดินสะเทือน
เฮ้ยเขามีประกวดว่าปีนั้นอ่ะ
ประกวดไงห้องเราได้ที่สอง
เรา ใครห้องไหนได้ที่หนึ่ง
ใช่
ห้องเราได้ที่สอง
ห้องเราที่หนึ่ง
ไม่ใช่ที่หนึ่ง
ที่สอง
รู้แต่ว่าไม่ใช่ที่
เฮ้ย
อุ้ยเพิ่ม อะไรเปล่า
ห้องเราได้ที่หนึ่ง
อ้าว
โอ้
อะไร
ไม่ได้ที่
ก็ขึ้นไปรับรางวัลมาไม่ได้ที่หนึ่งได้ไง
โหย อุ้ยดีไม่ร่วงลงไปในรูเนี่ย มันเป็นรูที่ไหลลงไปได้เลย
เป็นรูหายไปเลยอ่ะ
เรียน
มันเป็นรูที่แบบ